สำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก 0.24% S&P 500 ปิดบวก 1.58% และ NASDAQ นี่ปิดบวกมากที่สุดเลยครับ 2.64% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในคืนวันพุธขณะที่ S&P 500 และ NASDAQ ต่างก็ทำสถิติปรับตัวขึ้นวันเดียวที่แข็งแกร่งที่สุดนับตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์โดยได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นกลุ่มบริษัทผลิตชิปและจากการที่นายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐได้มีการส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนครับทุกท่าน คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือว่า FOMC นั้นมีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ 5.25 ถึง 5.5% ในการประชุมนะครับเมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาซึ่งเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้พร้อมทั้งระบุในแถลงการว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเงินเฟ้อนั้นมีความคืบหน้าในการปรับตัวสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ 2% นายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดได้กล่าวกับสื่อมวลชนภายหลังการประชุมว่าหากข้อมูลที่ได้รับมายังคงทำให้เฟดมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเงินเฟ้อกำลังอยู่ในทิศทางชะลอตัวลงเฟดเองนั้นก็พร้อมที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างเร็วที่สุดในการประชุมครั้งหน้าซึ่งก็คือในเดือนกันยายนครับ ทั้งนี้หลังเสร็จสิ้นการประชุมเฟดอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีหรือที่ผมมักจะเรียกว่าบอนด์ยิลด์ 10 ปีครับทุกท่านครับ ปรับตัวลงค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับนักลงทุนครับผมปัจจุบันช่วงเช้านี้ก็ยังคงลงอยู่นะแต่ที่ระดับ 4.045% ครับ ส่งผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยขยับปรับตัวสูงขึ้นอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาสำนักข่าว InfoQuest ก็รายงานนะครับว่าเขาปิดตัวพุ่งไป 21.10 เหรียญรับแรงสนับสนุนจากประเด็นของธนาคารกลางสหรัฐด้วยและก็ยังมีสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางด้วยครับทุกท่านครับหลังมีรายงานว่าผู้นำกลุ่มฮามาสได้ถูกกองกำลังทหารอิสราเอลสังหารในประเทศอิหร่านซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มที่ทำให้เกิดความตึงเครียดในตะวันออกกลางทวีความรุนแรงไปจนถึงขั้นกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาคกันเลยทีเดียวครับผม ทีนี้มาดูการวิเคราะห์นะครับของทางนักวิเคราะห์กันหน่อยนะครับคุณเจฟฟรีย์โรชนะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จากบริษัทหลักทรัพย์ LPL เขาได้กล่าวว่า ถ้อยแถลงของนายพาเวลเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณนะว่าเฟดได้มีความพร้อมที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน นอกจากนี้ตัวเลขการจ้างงานของภาคเอกชนหรือว่าตัวเลข ADP ที่มีการเปิดเผยล่าสุดยังแสดงให้เห็นว่าตลาดแรงงานของสหรัฐเริ่มมีการคลายความตึงตัวและก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เฟดเริ่มพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในคืนที่ผ่านมานะครับหากว่าคุณผู้ชมยังพอจำได้นะเป็นตัวเลข ADP นะครับหรือว่า Automatic Data Processing Inc. เปิดเผยว่าการจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 122,000 ตำแหน่งในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดเลยนะครับนับตั้งแต่เดือนมกราคม และก็ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ 150,000 ตำแหน่ง หลังจากเพิ่มขึ้น 155,000 ตำแหน่งในเดือนมิถุนายนครับทุกท่าน ทีนี้เรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับก็ยังคงฟื้นอย่างต่อเนื่องนะครับปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไป 3.18 เหรียญสำนักข่าว InfoQuest เขาก็รายงานมาโดยให้เหตุผลเดียวกันกับที่หนุนให้กับราคาทองคำก็คือสถานการณ์ความไม่สงบของตะวันออกกลางครับทุกท่านแล้วข่าวล่าสุดนี่เป็นยังไงบ้างคุณครับข่าวล่าสุดนะครับเท่าที่ติดตามใน Twitter นะครับก็ต้องบอกเลยว่าหลายฝ่ายเนี่ยพร้อมจะออกมาตอบโต้อิสราเอลไม่ว่าจะเป็นนะครับทางอิหร่านเองหรือว่าจะเป็นทางเลบานอนเองครับนั่นคือรวมไปถึงทางฝั่งของฮามาสด้วยทางนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูซึ่งเป็นผู้นำของทางอิสราเอลนะครับก็ออกมากล่าวว่าทางอิสราเอลเราเนี่ยนะพร้อมอยู่แล้วนะครับที่จะรับผลลัพธ์ที่ตามมาในทุกๆรูปแบบหรือถ้าพูดภาษาไทยง่ายๆก็คือว่าผมก็พร้อมจะทำสงครามกับคุณเหมือนกันนั่นแหละครับไม่ใช่แค่ว่าคุณจะมาขู่ว่าจะโจมตีผมกลับอย่างเดียวดังนั้นเหตุการณ์ดังกล่าวตรงนี้บอกได้เลยว่าจะเป็นเกราะป้องกันชั้นดีให้กับนักลงทุนทองคำฝั่งขาบายเลยครับในชนิดที่ว่าถ้าทองเกิดแรงเทขายทำกำไรลงมาเนี่ยเดี๋ยวสักพักนึงเขาก็เด้งกลับขึ้นไปได้ครับทุกท่านครับตรงนี้ต้องจับตาดูกันต่อไปนะนักลงทุนนะนี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราครับทุกท่านครับขอบคุณครับผม
สำหรับลูกค้าใหม่ของ XM รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์เทรดครบตามเงื่อนไขที่โบรกกำหนดสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ และใครที่เป็นลูกค้าเก่าสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลย และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ยิ่งทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ในช่วงเวลาที่นักทุนเปิดบัญชี ถ้าเกิดว่าได้ใส่ตัว Partner Code หรือว่ารหัสพันธมิตรนะครับครูเปา50 หรือครูเปา50ตามด้วยเลข1นักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนในทุกๆการเทรดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือมันจะเป็นเงินที่เวลาเราเทรดไปในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในเช้าวันถัดไปนะครับก่อน 12 นาฬิกาจะมีเงินคืนเข้าไปใน Wallet ของเราทันทีเลยครับซึ่ง Wallet นั้นมันเป็นเงินจริงๆนะครับนักลงทุนสามารถถอนออกมา และก็นำไปเทรดต่อในบัญชีเทรดก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริง ๆ ก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ดีกว่าเราไปเทรดแล้วเสียเปล่านะ และต้องบอกไว้ก่อนนะครับ PROMOTION ตัวนี้เฉพาะคนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้เท่านั้นนะครับนักลงทุนหรือเป็นลูกเพจของห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาครับ จะใช้ไม่ได้กับลูกค้า XM ทั่วไปนะ ดังนั้นต้องใส่โค้ดให้ถูกต้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม